สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถทรงหรูน่าใช้หนึ่งคันนะครับสำหรับคันนี้ใครที่เน้นหารถนั่งสบายกว้างๆดูดีมีระดับเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายปลอดภัยแข็งแรงทนทานคันนี้ครับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันโครงสร้างแข็งแรง Toyota Camry ปี สองพันเก้า นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย สองจุดสี่ ตัว V นะครับลองชมดูได้สวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับตัวนี้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแอร์หลังม่านหลังไฟฟ้าแล้วก็มีม่านข้างด้วยนะครับลองชมดูได้นานๆจะเจอตัวที่มีม่านข้างนะครับสำหรับใครที่เน้นหารถไว้ใช้งานครับลองชมลองตรวจสอบดูได้คันนี้สวยจริงแล้วก็ออปชั่นจัดเต็มคุ้มสุดๆครับในราคา สามแสน ต้นๆแต่ท่านได้รถแบบระดับหลักล้านตอนออกมาต้องมีล้านห้าล้านหกนะครับตัวนี้ลองชมดูนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังแล้วก็พนักพิงก็ปรับระดับไฟฟ้านะครับมีแอร์หลังแล้วก็มีม่านข้างนะครับตรงที่มันดึงๆเนี่ยครับเสียดายคนที่ถ่ายรูปเนี่ยเขาไม่โชว์สิ่งที่แบบมันออปชั่นมันมีต้องโชว์ครับถ้าผมไม่รู้คนอื่นไม่รู้เขาจะขายยากนะครับเนี่ยมีม่านข้างแล้วก็มีม่านหลังไฟฟ้านะครับต้องเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันจัดเต็มนะครับมีปุ่มพุชสตาร์ทนะครับเนี่ยประมาณนี้เลยนะครับสนใจหาเอาไว้ใช้งานเรียกว่าครบแล้วครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันสิ่งอำนวยความสะดวกจัดเต็มนะครับใครชอบสนใจจริงเน้นให้โทรเจรจาสอบถามไปดูรถทดลองขับนะครับเรียกว่าถ้าใครต้องการรถระดับ สามแสน ต้นๆอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูดีมีราคา รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ท่านเลือกได้แน่นอนนะครับราคาไม่ร่วงไม่ตกจริงๆต้องบอกว่า สองจุดสี่ นี่ราคาดีงามมากๆครับใช้ไปอีกห้าปีก็ยังไม่ตกนะครับตอนนี้ยังไม่มีเห็นราคาถูกๆเลยครับเพราะว่าสภาพกับคลาสของรถแล้วก็แบรนด์ครับมันทำให้รถรุ่นนี้ราคาไม่ตกแต่คนที่ซื้อมือสองเนี่ยได้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันแล้วก็ใช้ได้อย่าง สบายครับภายในก็นั่งกว้างๆแล้วก็เดินทางใกล้ๆปลอดภัยโครงสร้างแข็งแรง Airbag เอ บี เอส สิ่งอำนวยความสะดวกพวกนี้รถธรรมดาไม่มีแน่นอนครับต้องขึ้นมาระดับ Camry Accord Teana นี่ครับและราคาไม่แรงครับมันน่าสนใจจับต้องได้ต้องเรียกว่าถ้าใครหาอยู่ลองพิจารณาดูได้ครับหน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักแน่นอนครับไปตรวจสอบไปทดลองขับตัดสินใจดูจะง่ายขึ้นเลยครับ